สวัสดีครับวันนี้จารย์โจก็มา พบปะอีกแล้วนะครับ ช่องจารย์โจมีสองช่องนะครับคือจารย์โจเฉยๆ เป็นช่องของ YouTube แล้วก็จารย์โจ Channel ก็เป็นเพจใน แฟนเพจนะครับซึ่งช่องนี้จะทำเกี่ยวกับพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังและคาถาอาคมความเชื่อ สิ่งลี้ลับต่างๆ ซึ่งก็ จะลงคลิป ในเรื่องของ เครื่องรางของขลังและก็พระเครื่องเป็นหลักๆนะครับซึ่ง จารย์โจก็เป็นคนที่ชอบในเรื่องของวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังมาแต่ไหนแต่แต่ไรแล้วนะครับเพราะว่าตอนเด็กๆนะครับพ่อก็เป็นคนที่สะสมพระแล้วก็จะนำพระมาให้แขวนตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วที่จำความได้เพราะว่าดูดูในรูปนะครับรูปถ่ายก็จะมีแขวนสร้อยนะครับแขวนพระประมาณ สามสี่ องค์นะครับขนาดตอนนั้นน่าจะ สองขวบนะครับสามขวบนะครับดูในรูปเก่าๆนะครับก็เลยเป็นคนที่ชอบพระมาแต่ไหนแต่ไรนะครับตอนแล้วทีนี้ก็เริ่มมาสะสม ประมาณช่วงปีสาม สามศูนย์นะครับก็เริ่มสะสมพระเครื่องมานะครับซึ่งปัจจุบันก็ ไม่ได้สะสมมา หลายเดือนแล้วนะครับก็เก็บไว้เฉพาะรุ่นที่เราเรามีแล้วก็เคยสะสมเพราะว่า แฟนห้ามนะครับแฟนว่าไม่ให้ไปเช่าต่อไม่ให้ไม่ให้ไปบูชาต่อไม่ให้ไปสะสมต่อนะครับมีแค่ไหนก็เอาแค่นั้นก็เลยไม่ได้เช่าไม่ได้สะสมไม่ได้ ตะเวนตามวัดวาอารามต่างๆแล้วก็ได้บุญแล้วก็ได้ทำบุญได้พระมานะครับช่วงนั้นก็เลยพระก็ไม่มีเยอะครับก็มีตามที่มีนะครับ ซึ่งก็ หลักๆแล้วก็จะแขวนอยู่หลายองค์นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นเทพที่ปกป้องนะครับรักษาพระพุทธศาสนาและก็เป็นหนึ่งในเทพที่ดูแล ทั้งสี่ทิศนะครับ มีทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกตะวันตกนะครับไม่แน่ใจว่าสี่ทิศมีทิศอะไรบ้างนะครับก็คือท่านก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับและก็จะดูแลนะครับพระพุทธศาสนานะครับ เคล็ดลับในการบูชานะครับในการที่จะ แขวนนะครับท้าวเวสสุวรรณก็คือหนึ่งต้องมีความศรัทธาในศาสนานะครับซึ่งท่านก็ ดูแลนะครับปกป้องพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็ท่านเป็นเทพเจ้าเป็นเทพแห่งทรัพย์สมบัตินะครับ เป็นผู้ที่มีทรัพย์มากนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับท่านก็เป็นนายแห่งภูตผีปีศาจนะครับเป็นนายแห่ง เป็นนายแห่งยักษ์เนาะเป็นหัวหน้ายักษ์ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ท่านก็จะให้คุณในเรื่องของการคุ้มครองป้องกันนะครับความอุดมสมบูรณ์ในทรัพย์สินนะครับเพราะว่าท่านเป็นทั้ง ผู้ที่มีทรัพย์สมบัติมากนะครับ แล้วท้าวเวสสุวรรณที่ผมแขวนนะครับ เอ่อ น่าจะอยู่ข้างในเนาะครับน่าจะอยู่ข้างใน เป็นท้าวเวสสุวรรณของ หลวงปู่ยาท่านโทนนะครับวัดบ้านพับนะครับ เพราะว่า องค์ก็ไม่ใหญ่มากเนาะครับองค์ก็เล็กกระทัดรัดพอดีนะครับนี่ผมก็เลยนำมาแขวนนะครับเป็นเนื้อเนื้อ เนื้อกำไลกำไลของโบราณนะครับซึ่งหลวงปู่ยาท่านโทนท่านก็เป็นพระทองคำแห่งเมืองอุบลผมก็เลยนำมาแขวน นะครับเป็นหนึ่งตนเป็นแขวนคู่กับ พญาครุฑนะครับ แล้วก็ได้สะสม ได้บูชามานะครับเขาเปิดให้จองเนาะช่วงนั้นหลายปีแล้วก็ เป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับของหลวงพ่ออุดมนะครับน่าจะอยู่ทางอยุธยานะครับวัดอะไรนะพิชัยสงครามหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ทาง ผู้สร้างนะครับได้รวบรวมมวลสารต่างๆนะครับ ก่อนที่จะนำมาเทเทวาภิเษกนะครับ เข้าไปด้วยครับพอดีฝุ่นตรงนี้เยอะมากครับ อ่าแล้วก็มีการปลุกเสกนะครับซึ่งก็เป็น ท้าวเวสสุวรรณที่องค์เล็กๆนะครับตนตนองค์ไม่ใหญ่นะครับผู้หญิงสามารถที่จะแขวนได้นะครับเนี่ยองค์ไม่ใหญ่ ครับ แล้วก็มีอยู่ ตนหนึ่งนะครับ องค์หนึ่งก็ได้นะครับตนหนึ่งก็ได้แล้วแต่เราจะเรียกเนาะแต่ผมชินกับการเรียกว่าตนโอ้เรียกกับการว่าองค์นะครับเพราะว่าเคย แขวนพระก็ก็เรียกว่าเป็นองค์นะครับก็เลยนำไป แขวนไว้ที่ ที่รถนะครับก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณของหลวงปู่กาหลงนะครับวัด อะไรนะเขาแก้วหรือเปล่าน่าจะเป็นวัดเขาแก้วเนาะ หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วนะครับ ท่านก็สร้างท้าวเวสสุวรรณไว้ ไม่ไม่แน่ใจว่ามีกี่รุ่นแต่รุ่นที่ผมมีก็คือเป็นรุ่นที่สวยงามมากนะครับ องค์ใหญ่แขนพอดีนำมาแขนจะหนักหน่อยแล้วก็ผมแขนหลายสร้อยเนาะหลายหลายพวงก็เลยไม่ไม่สะดวกก็เลยนำไปไว้ที่ที่รถนะครับให้ท่านดูแลเวลาเวลาเราเดินทางนะครับก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะครับสวยงามเข้มขลังนะครับเป็นเนื้อเนื้อโบราณนะครับเนื้อสำริดเนื้อสนิมเขียว แล้วก็คนที่ออกแบบออกแบบได้ ดูหน้าเกรงขามนะครับหลวงปู่กาหลงวัดเขี้ยวแก้วเนาะถ้าไม่แน่ใจว่าวัดเขาแก้วนะครับ ท่านก็สร้างไว้เหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่ได้นำมาเขียนนะครับ ก็เป็นความเชื่อนะครับความศรัทธา ของคนที่ศรัทธาในเรื่องของยักษ์นะครับท้าวเวสสุวรรณมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับเพราะว่าแต่เด็กๆก็จะมีคนนำพยัญนะครับนำไป แขวนไว้ตรงเปนอนป้องกันภูตผีปีศาจนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ผู้แก่ท่านก็ได้มีความเชื่อต่อท้าวเวสสุวรรณมา ตั้งแต่โบราณแล้วนะครับและปัจจุบันก็มีการสร้างนะครับมีการปลุกเสกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันนี้ก็จะมี บางวัดนะครับนิยมที่จะสร้างท้าวเวสสุวรรณให้คนเข้าไปกราบไหว้เข้าไปขอพรก็อีกหลายๆวัดนะครับซึ่งอุบลก็มี น่าจะมีอยู่ที่สองที่นะครับทางตาลสุมแล้วก็อยู่ในตัวเมืองอุบลนะครับ ก็มีบางทางภาคกลางทางภาคตะวันออกนะครับ สร้างท้าวเวสสุวรรณแบบองค์ใหญ่ให้คนไปบูชานะครับเช่นนะครับอยู่ วัดจุฬามณีนะครับพระอาจารย์อัดนะครับพระอาจารย์อัดท่านสร้างเป็นรูปใหญ่คนเข้าไปกราบไหว้ขอพรก็เกิดประสบการณ์เกิด โชคเกิดลาภนะครับบนบานศาลกล่าวก็ประสบความสำเร็จนะครับ อาจารย์โจก็เลยมาแนะนำนะครับถ้าท่านอยากมีที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับเวลาเราเจอประสบปัญหาต่างๆอยากมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเพื่อระลึกถึงท่านกราบไหว้ขอพรท่านเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับท้าวเวสสุวรรณก็เป็นหนึ่งในเทพที่เราสามารถที่จะนำมาบูชานำมาแขวนได้นะครับ ซึ่งก็จะมีคาถาก่อนจบผมจะได้ กล่าวคาถาของท้าวเวสสุวรรณในการที่จะบูชาท่านนะครับ อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุกโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขะพันตาพัทภูริโต เวสะพุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ